สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสออนคณิตศาสตร์ ปี สองพันหกสิบสี่ เพื่อสอบคัดเลือกข้อที่หนึ่งข้อที่สิบนะครับ จากรูปกำหนดให้เส้นตรงสัมผัสกับวงกลมสองวงที่มีจุดศูนย์กลางเป็น โอ หนึ่ง และ โอ สอง นะครับคือรูปนี้เนาะ โดยสัมผัสกันที่จุด พี คิว นะครับ เส้นตรงนี้นะครับ สัมผัสที่จุด โอ หนึ่ง ที่จุด P และสัมผัสที่จุดที่เส้นเอ่อวงกลม โอ สอง ที่จุด Q นะครับ ให้เส้นตรง โอ หนึ่ง โอ สอง เนี่ยตัดกับ พี คิว ที่จุด R นะครับ ถ้า พี อาร์ ต่อ อาร์ คิว คือด้านนี้ เท่ากับ สามต่อสี่ นะครับ แล้วก็ คิว โอ เนี่ยคือตรงนี้ครับ คิว โอ ทู นะ ยาว สิบสอง หน่วยครับ แล้วก็ โอ หนึ่ง โอ สอง ยาว ยี่สิบแปด หน่วย โจทย์ให้หาความยาวของ พี อาร์ นะครับ โอเค ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกเนี่ยก็โจทย์บอกว่าด้านของ พี อาร์ ต่อ อาร์ คิว เท่ากับ สามต่อสี่ นะครับ คือด้านนี้ต่อด้านนี้นะครับ แล้วก็ โอ หนึ่ง โอ สอง ยาว ยี่สิบแปด หน่วย คิว โอ ทู เนี่ยยาว สิบสอง หน่วยนะครับ จะเห็นว่าถ้าสมมติเราลากเส้นเราเราลากเส้นบางอย่างขึ้นเนี่ย เราจะเห็นความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับ สิ่งที่ผมจะลากต่อไปนี้ก็คือการลากเส้นจาก โอ ทู มาที่ Q นะครับ มันจะตั้งฉากพอดีนะครับ แล้วก็เอ่อ โอ หนึ่ง ไปที่ P มันจะตั้งฉากพอดีนะครับเริ่มลากเส้นนะครับ โอเค เราจะได้ว่าเนื่องจากว่าเป็นจุดจากจุดศูนย์กลางวงกลมลากมาที่เส้นเส้นสัมผัสนะครับ ก็จะเป็นมุมที่ตั้งฉากเนาะ จากรูปเนี่ยเราสามารถลากมุมเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ ก็คือมุมนี้นะครับ มุมนี้เนี่ยเราสังเกตเห็นว่ามุมนี้กับมุมนี้จะมีค่าเท่ากันนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงข้ามกันเนาะทำนองเดียวกันครับ เมื่อมุมนี้เท่ากันนะครับ มุมนี้เป็นมุมฉากเหมือนกันของสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ และจะได้ว่ามุมนี้ก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับ เพราะว่ามุมที่เหลือเท่ากันแล้วเนาะจะได้ว่ามุมนี้เท่ากันนะครับ เรียบร้อยครับ โอเค จากนั้นครับ พอได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยมีมุมทั้งสามมุมเท่ากัน จึงได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ กับรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันครับก็จะเขียนเพิ่มนะครับ พิจารณา สามเหลี่ยม โอ หนึ่ง พี อาร์ นะครับ จะคล้ายกับสามเหลี่ยม โอ สอง คิว อาร์ นะครับ เราจึงได้ว่าด้านแต่ละด้านที่มาเทียบอัตราส่วนกันนะครับ จะมีอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ นั่นคือ เอาสามเหลี่ยมรูปเล็กตั้งก่อนตั้งก่อนนะครับ จะได้ว่า พี อาร์ ต่อด้วย อาร์ คิว จะมีค่าเท่ากับ จะมีค่าเท่ากับ โอ หนึ่ง อาร์ ส่วนด้วย อาร์ โอ โอ สอง นะครับ แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ ด้านของ โอ หนึ่ง พี ต่อด้วย โอ สอง คิว นะครับ อ่า โอเค จากนั้นครับ เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า โจทย์บอกว่า พี อาร์ ต่อ อาร์ คิว เนี่ยมีค่าเท่ากับสามต่อสี่นะครับ ก็คือ พี อาร์ ต่อ อาร์ คิว เป็นสามต่อสี่ ดังนั้นอัตราส่วนทุกอันเนี่ยจึงมีค่าเป็นสามต่อสี่หมดเลยนะครับ จากนั้นครับ เราค่อยๆใส่ตัวเลขที่โจทย์ให้มาเนาะ จากรูปเนี่ยจะเห็นว่า โจทย์ให้ว่า คิว โอ ทู เนี่ยยาวสิบสองหน่วยนะครับ คิว โอ ทู คือตรงนี้นะครับยาวสิบสองหน่วยเนาะ อ่ะเราก็เลยแทนเป็นสิบสองหน่วยลงไปนะครับ โกเราเนี่ยต้องการหาค่าของ พี อาร์ เนาะคือด้านนี้ว่ายาวเท่าไหร่นะครับดังนั้นจะเห็นว่าตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับพีทาโกรัสเนาะ เออเราก็สิ่งที่เราอาจจะทำเพิ่มเนี่ยก็คือการหาค่อยๆหาว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่แล้วก็ด้านนี้ยาวเท่าไหร่และใช้พีทาโกรัสเพิ่มว่าด้านของตรงนี้จะยาวเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะค่อยๆหาอัตราส่วนเทียบกันก็ได้เช่นกันเนาะนะครับ อ่ะจากนั้นจากนั้นครับ เออจากตรงนี้เราตรงตัวสมการนี้เราจะได้ว่า โอ หนึ่ง พี มีค่าเท่ากับ สิบสองคูณสามในสี่นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเก้าหน่วยนั่นเองนะครับ ดังนั้น โอ หนึ่ง พี จะมีค่าเป็นเก้าหน่วย นะครับ ต่อมาสิ่งที่โจทย์ให้เพิ่ม ก็คือด้านนี้เราไม่ได้ใช้เนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงนี้ยาวเท่าไหร่นะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้เพิ่มแต่สิ่งที่เออโจทย์ให้เพิ่มก็คือด้าน โอ หนึ่ง โอ สอง เนี่ยคือด้านนี้ครับยาวยี่สิบแปดหน่วยนะครับ ดังนั้นผมก็เลย เออโกของเราต้องการหาด้านนี้เนาะนะครับ ผมก็เลยต้องพยายามหาด้านนี้ให้ได้ก่อนผมก็เลยให้ด้านนี้ยาว x นะครับสมมติว่าด้านนี้ยาว x โอ หนึ่ง อาร์ ยาว x จะได้ว่าด้านของ อาร์ โอ สอง เนี่ยยาว ยี่สิบแปดลบ x นะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยยาวยี่สิบแปดเนาะ ดังนั้นด้านของ อาร์ โอ สอง ก็จะเป็น ยี่สิบแปด ลบ x นั่นเองนะครับ ผมก็จับคู่คู่นี้นะครับ อันนี้ เมื่อกี้เราให้ โอ หนึ่ง อาร์ ยาว x นะครับ ด้านของ อาร์ โอ สอง ก็จะยาวเป็น ยี่สิบแปดลบ x มีค่าเท่ากับสามต่อสี่ ตรงนี้แก้สมการออกมานะครับ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ แปดสิบสี่ ลบ สาม เอ็กซ์ ย้ายข้าง สาม เอ็กซ์ ไปฝั่งซ้ายนะครับ จะกลายเป็น เจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับ แปดสิบสี่ ดังนั้น x ก็จะมีค่าเป็น แปดสิบสี่ หารด้วย เจ็ด ก็จะมีค่าเป็น สิบสอง หน่วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น x ก็จะมีค่าเป็น สิบสอง หน่วย นี่ก็จะยาวเท่ากับ สิบสอง หน่วย คราวนี้ครับจากพีทาโกรัส จากพีทาโกรัส พิจารณารูปสามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยม โอ หนึ่ง พี อาร์ นะครับ จากพีทาโกรัสได้ว่าด้านของ พี อาร์ กำลังสอง ครับด้านของด้านของ โอ หนึ่ง อาร์ กำลังสอง ลบกับ โอ หนึ่ง พี กำลังสอง นี่นะครับ พี อาร์ กำลังสองคือด้านนี้นะครับ จะเท่ากับด้านของ โอ หนึ่ง อาร์ กำลังสองคือด้านนี้ ลบกับด้านของ โอ หนึ่ง พี กำลังสองนะครับ จึงแทนค่าขึ้นเข้าไปนะครับ ด้านของ โอ หนึ่ง อาร์ ก็จะมีค่าเป็น สิบสอง หน่วยเนาะ ส่วนด้านของ โอ หนึ่ง พี ก็จะมีค่าเป็น เก้า หน่วยนะครับ เท่ากับ หนึ่งสี่สี่ ลบกับ แปดสิบเอ็ด เท่ากับ หกสิบสาม ดังนั้นด้านของ พี อาร์ กำลังสอง มีค่าเป็น หกสิบสาม เนาะ พี อาร์ จึงเท่ากับ รูทหกสิบสาม หน่วย หรือ จัดรูปออกมานิดนึง ดึง สาม ออกเป็นตัวร่วมนะครับ ที่ถอด square root ได้เนี่ย ก็จะกลายเป็น สาม รูทเจ็ด หน่วยนั่นเอง นะครับ ดังนั้นข้อนี้ด้านของ พี อาร์ จะยาวเป็น สาม รูทเจ็ด หน่วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ